ข้อ สอง การตั้งค่าหน้าจอให้แสดงไฟล์และโฟลเดอร์แบบรายการหรือ List และแบบชนิดหรือ Type เปิดเข้าไปในโฟลเดอร์จากวันอบรม คลิกขวาในพื้นที่ว่าง เลือก View หรือมุมมอง เลือก List หรือรายการ จากนั้นคลิกขวาในพื้นที่ว่าง เลือก Sort by หรือจัดเรียงโดย แล้วเลือก Type หรือชนิด ทั้งนี้เพื่อให้ไฟล์ที่อยู่ในโฟลเดอร์แสดงขึ้นมาให้เห็นทั้งหมดทุกไฟล์แบบนี้ ทั้งนี้อาจจะใช้เมนูด้านบนในการจัดเรียงไฟล์ก็ได้ โดยคลิกที่เมนู Sort แล้วเลือกเป็น Type หรือและคลิกที่เมนู View เลือกเป็น List เมนู Sort ก็คือจัดเรียงไฟล์ประเภทเดียวกันให้อยู่ต่อกัน เมนู List ก็คือจัดเรียงไฟล์ให้เห็นทุกไฟล์ในโฟลเดอร์นี้